โลละ500ผมบ่เห็ดเพาะนี่500จริงๆด้วยแล้วนี่แม่ค้าจากทางสปป.ลาวเพิ่นเอาหยังมาขายนะ เพิ่นเอาหยังมาขายฮะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันหอยกี้หอยกี้เนาะหอยล่ายหอยกี้ หัวใหญ่มากเลย ปลาบึกสบายดีเจ้าเป็นคนทางเลอ
คนลาว
สบายดีเอ้ยสาวปากซัน
จากปากซันกันค่ะ
สาวปากซันโอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซัน ที่อ้ายนั้นฝันไม้ปองมาอีแล้วเนี่ย
ยายสั้นกระดูกเหล็ก
ยายสั้นกระดูกเหล็กยายสั้นกระดูกเหล็ก
ไทย PBS ช่อง 3มาเคยมาถ่ายทำ
โอ้สองผู้ไทดำกับมาคือกันนี่มาแล้วโอ้ย สวัสดีครับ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 น้องปรารถนาอ้าวหันมาแน่น้องปราดวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับสถานที่เข้ามานี้คือเป็นสถานที่ที่คนลาวเอาของมาขายจากทางเมืองปากซันแขวงบริคำไซมาขายอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเข้าที่ประเทศไทยนี่คือตลาดนัดไทยลาวจังหวัดบึงกาฬ
แม่นครับ
เคยมาอย่างวะบ่เคยบ่เคยนี่เธอแหละเคยไปอยู่พุ่นอยู่ต่อแต่เป็นปะอย่างก็
อยู่นคร
นครพนมเนาะ
ครับผมเที่ยวแรกเที่ยวแรกเที่ยวแรก
ที่งานบ้านนาเคยมาเนาะ
เที่ยวแรกครับ
บ่เคยเนาะ
บ่เคยได้มาเลย
โอเคที่งานบ้านนานะครับกับน้องปรารถนาสองคนมื้อนี้จะ พากันมาย่างเล่นตลาดนะครับ กะเลือกของเมื่อเฮิรนไปฟะน้องน้องน้องหยัง
น้องๆน้องๆอยู่บ้าน
น้องๆเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวให้น้องๆไปเลือกสรร สินค้ากันได้เลยครับตลาดยาวมากเลยครับ สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดไทยลาวท่ามกลางอากาศที่รู้สึกว่าพายุกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับคนย่างหลายเลยตลาดนัดไทยลาวนะครับคนลาวเอาของมาขายจากทางเมืองปากซันนะครับย่างหลายขึ้นกันนะครับแล้วก็คนไทยเอาของมาขายกะหลายขึ้นกันนะฮะป้าเดินดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณแม่ขายอย่างแน่นี่ประธานโทษนี่คือข้าวจี่เนาะข้าวจี่ฮ้อนๆไม้ละ10 บาท
จ้า
ขายทุกๆวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะนี่คือตลาดนัดไทยลาวนะฮะ
ขายจันทร์กับสุก
นี่ จันทร์กับศุกร์เท่านั้นเองนะครับเอาลองมาย่างเบิ้งนะครับเบิ้งครับนี่คือข้าวจี่นะฮะข้าวจี่ก็คือเป็นข้าวเหนียวทาไข่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวในเฮาย่างเบิ้งบรรยากาศนะครับตลาดนัดไทยลาวกันนะฮะ ช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียนครับทุเรียน ถั่วทุเรียน สบายดี มาแต่ทางพุ่นบอ โอ้นี่เจอแล้วมาจากทางปากซันเนาะเมืองปากซัน เอาได้เพลือมาขายเนี่ยอู้เราเอาหลายเลย
หลายแนวอยู่
หนังควายหนังควายนี่หนังควายนะฮะหนังควายไปเดี๋ยวให้ไปเบิ่งต่อดีกว่า อันนี้ลูกตาลฮะลูกตาล ลูกตาลสดๆอร่อยอร่อย เงาะโลละ40 บาทอันนี้เป็นเงาะสคูนะฮะเงาะสคูเงาะหงเหียนเฉียง กับหน้านี้นะครับมันจะเป็นหน้า นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับเห็ดเพาะฮะเห็ดเพาะเห็ดเพาะอยู่นี่โลละ500ผมว่าเห็ดเพาะนี่500จริงๆด้วย เอ๊ะจังใดเราจะ มีเงินซื้อกินล่ะแพงจังเลย <laughs> แล้วก็ถั่วดินนะฮะถั่วดินหมักถั่วดิน แล้วก็มีเส้นข้าวเปียกด้วยอันนี้เป็นเส้นแห้งนะจากทางเมืองปากซันแน่นอน สวัสดีครับอันนี้คือ
แมงแคง
แมงแคงนี่สุกหรือยัง
ยัง
โอ้ย <laughs> ถ้าสุกนี่จะได้ซิมกันบ่สุกซ้ำโอ้ยแนวใดสุกแน่บ่มีจักอย่างเลย
ไม่มีอันชู
ไม่มีอันสุกเลยเอากินดิบเป็นพยาธิเด้อเอา ด้านหน้านี้ครับคือตลาดนัดไทยลาวนะครับสองฝากฝั่งเลย แต่ตรงกลางนี้จะมีมอเตอร์ไซค์แล่นตลอดเวลาแล่นตลอดเวลาตลาดจะเปิดไปจนฮอดเที่ยง ไปเดินต่อดีกว่านะครับผมพาเก็บบรรยากาศนะครับ ย่างเบิ้งตลาดนัดไทยลาวนะฮะว่ามีของอะไรมาขายมั่งคนลาวเอาอะไรมาขายบ้างนะครับ อันนี้เป็นปิ้งเนี่ยปลาย่อนปะ ปิ้งปลายอนนะฮะ อันนี้
มากับสายฝน
น้ำโคลฟิลแน่เลยนี่โคลฟิล
มากับสายฝน
มากับสายฝนครับโอ้ยปูนา ปูนาขาเกจับปูนา
เหมือนกันแต่มันไม่อร่อย
จับปูนานะฮะ มันเป็นคลอโรฟิล <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่อันนี้มาจากไทยมาจากคุณบอกเลยว่า
มาแต่บึงกาฬ
โอ้มาจากบึงกาฬเนาะโอ้อยู่นี่กับบึงกาฬนี่กันเนาะสวัสดีครับวันนี้คุณแม่เอายังมาขายครับ
เอาไว้จ้า
เอาหน่อวายปลูกเองบ่ครับนี่
จ้าปลูกเองขาย
ปลูกเองแสดงว่ามีสวนของเจ้าของเนาะปลูกเอง วันนี้พายุจะเข้านะครับ อีกสักหน่อยน่าจะประมาณสักแรงๆคุณล่ะ
เข้ากัน
สวัสดีครับไอโอ้ไปตะกินแท้ไปตะกินแท้คุณนะ
เออซุปหน่อไม้กับผักเวน
แกงซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แซ่บ
แก่เนี่ยอ่อนเนี่ย
ๆน่าจะโลละ500เนาะอันนี้
400
400เหรอครับโอ้ถูกกว่าเลย แต่ต้องเลือกเอาเนาะ
เนี่ยอันอ่อนๆมันแก่แต่คนขายแก่แต่คนขาย
เลือกเอา อ่อนๆมัน แก่ๆมันก็ยำดีอยู่ได้แหละ
เฮ็ดบ่แก่เด้อแก่แต่คนขาย
เฮ็ ดบ่แก่ว่า คนขายกันน่ารักนะคนขายยังบ่แก่เด้ออย่าว่าแก่ได้ โอเคขอบคุณครับเอาเดี๋ยวเราย่างต่อดีกว่านะฮะ เมื่อกี้เป็นคนจากบึงกาฬมาขายช่วงนี้แมงแข้งฮะส่วนมากแมงแข้งอันนี้แมงแข้งครับกินมันจะ คิวๆสดอกนะครับ อันนี้ก็แมงแข้งด้วยกันครับ แมงแข้งคอแมงแข้งที่มีปีก หนังเค็มฮะ นี่ฮะไปทางไหนก็เจอนี่ครับสวัสดีครับอันนี้โลเท่าไหร่ครับ
โล400
400เนาะ400แต่ต้องเลือกเอาหน่อยนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวผมเห็นขวามือนี่คืออะไรนะเดี๋ยวผมข้ามไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปเบิ่งก่อนนะฮะมันคืออย่างเขียวๆนี่
หอยเด้
หอยอหย่างนี่
หอยทรายจ้า
หอยทรายเจ้าเป็นคนทั้ง
ฝั่งลาวจ้า
ปากซัน
แม่น
สบายดีเขาเจอแล้วนี่แม่ค้าจากทางสปป.ลาวเพิ่นเอาอย่างมาขายนะ
สบายดี
เพิ่นเอาอย่างมาขายฮะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะอันนี้คือเพิ่นว่าเป็นหอยทรายซึ่งมันอยู่ในน้ำอย่างเจ้าเอามาแต่น้ำอย่าง
น้ำโขง
เจ้าเอามาแต่น้ำโขงอ๋อน้ำโขงขออนุญาตเบิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงหอยทรายฮะ หอยทรายนี่จะเป็นน้อยๆเนาะ
หอยทราย หรือหอยกี้
คือหอยกีหอยกีเนาะหอยล่ายหอยกี
แม่น
รสชาติเป็นยังไงเอ่ย รสชาติ
รสชาติมันนัวนัว
มันก็คือหอยอะเนาะ
มันคล้ายคือหอยแครง
อันนี้เอาไปเอ๊ะจังไดกินเอาไปแกง
ไปผัด เอาไปผัด
เอาไปพัดเอาไปแกงก็ได้เนาะ
ไปผัดใส่พริกเผา
ขายยังไงนี่
จานละ20
เขาเอาไปพัดใส่พริกเผา พัดใส่พริกเผาบ่
บางคนก็ไปอ้อมแม่นแหละ
บางคนกลับไปอ้อม
แล้วแต่
ผัดใส่พริกเผาอยากกินเด้
แซ่บเด้อ
อิดเนเลยนะวันนี้นะจานเท่าไหร่นี่
จานละ20จ้ะ
จานละซาวอุดหนุนหนึ่งจานอุดหนุนหนึ่งจาน บูนะค่อยบูฮูค่อยจะเอาไปยังไงกิน อันนี้สาวจากเมืองปากซันเด้ออันนั้นก็สาวจากปากซันแม่นบ่ ยามแรงค่ำลงน้ำสัน หมู่บ่ลิพันน้ำสั้นไหลผ่านใส่ดี
หอยทรายเด้อ
ไอเห็นผู้สาวเจ้าลองลอย
มาแถมให้เด้อ
หมูป้าใหญ่หน่อย โอ้ กุหลาบสวรรค์อันนี้พักเนี่ยครับนี่
อันนี้ หอมแมงแคงจ้ะ
หอมแมงแข้งมันจะหอมหอมมันบ่
บัวละพาแม่นแหละ
อ๋อหอมโหระพา
หอมแมงแคง อันนี้หอมแมงแคงนั่นบัวละพาอันนี้ผักปังแม่นแหละ
หอมโหระพาเนาะเอา 20 บาทถือว่าราคาไม่แพงฮะ
แม่นแหละ
ราคาไม่แพงราคาเป็นมิตรภาพ โดยอยู่เมืองอย่างแม้อยู่ปากซันอยู่ปากซันเลยเนาะปกติขายอยู่ตลาดปากซันปะ
อยู่เมืองปากซันแม่นแหละ แม่น
อ๋อค่อยบ่ได้ไม่ไปย่างโดนแล้วตลาดปากซันเป็นปีแล้วนะฮะโอเค
ใจหลายๆใจเด้อ
กับเพิ่นมีป่า อย่างนี้ปลานางปลานางราชาน้ำของนะฮะ
ปะนาง
โอเคครับเดี๋ยวเราได้อันนี้แล้วนะฮะ เข้าไปเบิ่งกันนะฮะว่าเขาจะได้อย่างอีก กับแม่ค้าที่มาจากทางเมืองปากซันนะครับสปป.ลาวหวายหวายหวาย
ใจหลายๆ
หวายธรรมศาสตร์ พัดใส่อย่างน้อนี่เนาะ <laughs> คิดก่อน
นี่เอาบัวละพาได้ไปพันใส่
เอาบุรพาเหรอ
กะเพราก็ได้กะเพราก็ได้
ใส่หม้อหนึ่งมันคนยาก
อ๋อ <laughs> ถั่
เพจยังคะ เพจยังคะ
วนะฮะอันนี้กับนานาแมง นานามะแรงเลย ทองมหาฟาร์ม น่าจะเป็นของคนไทยฮะมีแมงผู้แมงเลย เอาใจละเดี๋ยวซ้ายมือครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งป่ากันนะฮะปลาบึกอะบึกอะปลาบึกปลาบึกปลาบึก เบิ้งกันว่าเราจะได้อย่างไปน้ำแน่เฮ้ยนี่มัน น้องโง่ น้องวัวนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับรกมันนะฮะรกงัวแต่ถามว่ารสชาติเป็นยังไงสุดยอดแห่งความแซ่บเลยนะครับหัวปลาบักใหญ่นี่ โอ้โหปลาบึกโลละ140 บาทนะฮะ โอ้โหใหญ่ ปลา หัวใหญ่มากเลย ปลาบึก ปลาบึกหมูป่า เดี๋ยวเฮาลงเบิ่งป่าจุดนี้ก่อนนะฮะโอ้แมง อันนั้นแมงดาตัวนี้
เดี๋ยวข้าวเดียวก็สังหัว
แมงดาเป็นๆเลยฮะ
เอา35กันไปเอาอะไรนะ
เราจะได้อย่างกินเนาะวันนี้สวัสดีครับขาย
มาเด้อมาฟังไทยพี่เด้อมาเด้อ
สวัสดีครับสบายดีเจ้าเป็นคนทางเลอ
สบายดีสบายดี คนลาว
สบายดีเอ้ยสาวปากซัน
สาวปากซันมาขายปลา
สาวปากซันโอ
ขายป้ลาเป็นจ้า
กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซัน
ไปทางลาวทางไล่เนาะ
ที่อ้ายนั้นฝันไม้ปองมาอีกแล
บอกว่าฮักค่อย้น่ะแก
วนี่ฮะ ใน บทเพลงที่ได้กล่าวเอาไว้สาวปากซันมีแต่คนงามๆ
ถ่ายรูปสักบาทนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับ
ปลาน้ำโขงปลาน้ำโขง ปลานางโลอะไร ปลานางสนัวจะเป็นละ
ปลานี้ก็เอามาจากน้ำของหรือว่าน้ำสั้น น้ำสั้นเนาะอู้ปลานางครับราชาปลานางปลาที่แซ่บที่สุดในลุ่มแม่น้ำโขงคือปลานางและก็ราคาครับแพงพร้อม อันนั้นปลาเพี้ยตัวน่ะ
โอ้มาฮอด
ปลาเพี้ยเอาสวัสดีครับเอา มาแต่ไซดิ
FC
ไปเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวนะครับ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเพื่อใครอยากจะมาเที่ยวนะฮะเรียนเชิญเลยครับตลาดนัดไทยลาว สาวๆจากปากซันนะครับขนสินค้ามาขายกันหลาย คนไทยขนของมาขายกันหลาย อยู่ใกล้น้ำโขงนะฮะบ่อึดเลี้ยงป่านี่คือ ปลาย่อน ปลาย่อนนี่มันจะยอนๆนะฮะ เนาะ หอนอยู่บอกคุณแม่หอนบ่ บ่หอนเนี่ยมันหอนกะโอ้ยหอนตายมาเลยเนาะ <laughs> อากาศจังซีกำลังดีเลยครับแม่เอาของมาขายเป็นป่านะฮะมาจากปากซันบ่แม่ ไม่จากปากโอ้แม่คนไทยบ่โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่โอ้คนไทยก็มีทั้งคนไทยคนลาวเอาของมาขายเนาะแม่เนาะ ยังหลายเลยนะครับ ไปโอ้กระปูเป็นกระด้งเลย
ปูนาจ้า
ปูนานะฮะปูนาขาเก
ปูปักซันเด้อ
โอ้โหสาวปากซันมาอีกแล้ว นี่มาส่วนมากจะมาจากปากซันกันนะครับแล้วก็นำสินค้าที่หลายๆทั้งฝั่งบุญนะฮะอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์จากทางสปป.ลาวเอามาให้คนไทยได้จับได้ใช้สอยกันนะฮะ
หอยเชอรี่ ป้า ป้า
จันกระสุกเด้อเอา เข้ากับ
อังคาร
ลองได้ตัวนี้ไปแล้ว
นะคะ
โอ้อังคารกับศุกร์ว่าตายแล้วเว้ามิดขอโทษขอโทษครับขอโทษมาวันอังคารกับศุกร์นะครับมาวันจันทร์ท่านก็จะเห็นแต่ถนนซื่อๆเด้อ นี่ก็ปูนาขาเกนะฮะ จะปูดำขยุ่มหลังคาโอ้ยบ่แมนแมงมุมตัวนะ ที่นี่เลยนะครับป้าเดี๋ยวผมพาเก็บบรรยากาศนะฮะว่าสินค้ามีอะไรมั่งแต่ที่สำคัญก็คือมี นี่ฮะเห็ดเพาะฮะน่าจะโลละ500นะเห็นนี่น้อยนี่
โอ้ทายแม่นมากเลยค่ะ
โอ้ยปลาซื้อเลขก็บ่เคยถือจักเทือบัดผ้ายังสี่บัดเคยถือเนาะ เสร็จแล้วเพิ่นก็มีน้ำคลอโรฟิลนะครับสำหรับท่านที่ อุจจาระไม่ออกนะฮะ <laughs> สามารถยกเป็นขวดได้เลย น้ำยานั่งอะไร <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับกินเพลอเป็นจะแซ่บแท้ อันนี้ไส้สาวปากซันไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่คือสาวบึงกาฬโอ้สาวบึงกาฬสาวบึงกาฬน่ารักทุกคนครับ นั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นหอยทราย
<laughs> หอยทรายหอยทรายครับผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกิน อ๋อผัดใช่ไหมผัดเหมือนหอยลาย อ๋อ ผัดคือหอยลายเอาถ้าเบิ่งกันว่าเฮาจะเอาไปเอ็ดจังใดกินนะครับ โอ้โหยังอีกไก่เลยอ่ะแต่มันโชคดีแน่เพราะว่าบ่มีเสียงแดดเลย อันนี้เป็นเมนูปลานะครับสวัสดีร้านเมนูปิ้งปิ้งย่างย่าง
ครับผม
เมนูปิ้งปิ้งย่างย่างเมืองปากซันเมืองเว้ยเมืองบึงกาฬตี
เมืองบึงกาฬครับ
อันนี้ผู้เบ้าบึงกาฬเบ้าบึงกาฬขายปลาขายปลาขายไก่
ครับ ผู้บ่าวครับ เป็นผู้บ่าวบึงกาฬของแท้เลยครับ
ผู้บ่าวขายยังโสดเลยเนาะอ้ายเนาะ โสด
เกือบครับ
เกือบ
ครับเกือบ
<laughs> เกือบโสดพ่อค้าเกือบโสดเชิญครับเชิญครับ
บาทเนาะ
โสดสนิทเลย
อันนี้ 60ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเงาะก็มีนะฮะอันนี้เป็นเงาะสคูลเงาะโรงเรียน พ่อค้าแม่ค้านะครับกับ อัธยาศัยดีนะถ้าท่านใดที่เดินทางมานะครับสามารถที่จะมา สอบถามแม่ค้าเลยว่าอันนี้คือหยังอันนี้เอสหยังราคาเท่าใดและก็ต่อรองราคากันเอานะครับกับพ่อค้าแม่ค้าจากทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ บรรยากาศต่อนะครับอันนี้เป็นร้านขายเกี่ยวกับ ปอเปี๊ยะทอด
จ้า
ปอเปี๊ยะทอดโอ้โหอลังการงานสร้างลายกระดักกระดอแท้
ลายกับมันนั่นก็ยังบ่พอคนซื้อเด้อ้
เป่าโอ ยคน
จ้าจะบ่พอคนซื้อ
ยายเพิ่นบอกว่าขายบ่พ่อเด้อสำนีเด้ออันนี้เล็บๆเลยอันนี้เล็บๆนะพูดนะ
จ้าเที่ยงก็คือหมดแล้ว
ตู้สองตู้จัดแน่นไปด้วยอาหารคิดเบื้องแล้วกันว่าขายดีซ้ำใดนี่คือเจ้าดังเลยนะครับ
จ้าเจ้าดั้งเดิม
นี่คือเจ้าดัง เจ้าดังและเจ้าดั้งเดิมเลยนะครับมีแหนม
54 ปีเป็นการันตี
อันนี้เป็นแหนมแบบ
จ้าแนมคุก
แหนมคลุกอันส้มหมูเนาะ
จ้า
อันนี้ส้มหมูนี่
จ้า
คุณแม่ขายมานานแล้วแล้วก็อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยแซ่บสุดในจังหวัดบึงกาฬเนอะ
จ้า
นี่แหละ
คนหลายๆของกินดี
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับคุณแม่
ปกติมันจะอยู่หน้าตลาด
หน้าตลาดเนาะ
ค่ะหน้าตลาดสดยายสั้นกระดูกเหล็ก
ยายสั้นกระดูกเหล็กยายสั้นกระดูกเหล็ก
ไท ย PBS ช่อง3มาเคยมาถ่ายทำ
โอ้สองผู้ได้ดำกามาคือกันนี่มาแล้วโอ้ยไทย PBS สองผู้ได้ดำกามาเพราะว่าเป็นเจ้าดัง
จ้ะ
เพราะว่าเฮาสังเกตเห็นก็ ตู้เราสองตู้เต็มสองตู้เต็มพ่อครับนี่ครับโอ้โหล้นออกมาข้างนอกเลยนี่คือปอเปี๊ยะเจ้าดังเลยนะครับยายสั้นกระดูกเด็กเนาะ
จ้ะ
ยายสั้นกระดูกเหล็กครับ
มาเดี๋ยวยายให้ชิมก่อน
ฮะ
ชิมก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งไป
เอา
มันจะได้รู้ว่าของยายนี่ละของกินได้ราคาถูก
ว่าแท้จริงแค่ไหนชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50 บาทเริ่มต้นที่30
ชุดละ 50 บาท
บาท
เริ่มต้นที่30 บาท ซื้อดีกว่าเอาชุด
ไม่ซื้อ ไม่เป็นไร
ยายสั้นกระดูกเหล็กบอกให้เล่าบอกให้ค่อยซื้อค่อยซิมซิมจะค่ำนึงก็ได้มะ
ต่างบ้านมา อ๋อ อยู่นี่พระเณรแม่ชีผู้ป่วยคนบุคคลสี่ประเภทไม่ต้องจ่าย
โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
ตังค่ะฟรีหมด
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวยังไงรอชิมดูก่อนนะครับยายสั้นกระดูกเหล็กนะฮะเพิ่นมีอันนี้นำครับนี่อ๋อ
อ้าวอันนี้ฝากฟรี
อ่ะ
ฝากฟรี
จ่ายเงินซะ
ไม่จ่ายไม่เป็นไร
เอา
อันนี้เพิ่นจะกินไหมยายจะคลุกให้เดี๋ยวนะคะ
อันนี้โอเคครับเดินทางมาครับขอบคุณมากนี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
ลูกเอาไป อันนี้แหนมเราไปคลุก เดี๋ยวนะ
ขอบคุณเด้อยายเด้อ
อ้าวเดี๋ยวมันไปกินอีกซะก่อนเดี๋ยวเอาไปเอามามันครบชุด
เอายังไม่ครบเหรอครับ
ยัง
โอ้ยพอแล้ว
เป็นไรแต่ว่าไปคลุกเองนะลูกเด้อ
ครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลย
เพราะว่าคันคลุกแล้วเธ อกินบ่เบิดแล้วมันจะเสียของ
ตอนแรกว่าจะจ่ายเงินยายเพิ่นบอกว่าลองเอาไปชิมมาก่อนท้า แซ่บ ท้าแซ่บก็กลับมาซื้อเพิ่นว่าท้าแซ่บกลับมาซื้อแล้วก็กลับมาจ่ายเงิน
บ่เป็นหยังบ่ซื้อยากระเบิดอยู่
บอ ต้องซื้อต้องซื้อเดี๋ยวต้องซื้อ
เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังสบายสบาย
เดี๋ยวเพื่อนๆที่เดินทางมานะครับกะบึงกาฬนะอยู่หน้าตลาดยายสั้นกระดูกเหล็กตามหาได้เลยลองมาชิมเบิ้งนะลองมาชิมเบิ้งนะฮะจะขอขอบพระคุณคุณยายนะครับ
อันนี้ยายฝาก จ้ะ
มากๆเลยที่มีของฝากให้นำนะทั้งที่เราไม่รู้จักกันนะครับ
ชิมก่อนต่างถิ่นมาแม่จะให้มิตร
แต่ ได้มีโอกาสมาตรงนี้ก็เลย เอา ซิมเบิ้งจังใดก็ลองซิมเบิ้งเนาะ
จ้ะ
มาชิมสดๆชิมสดๆดูก่อนว่ามันเป็นยังไงชิมนะตรงนี้
คลุกไหมเด้อลูกเด้อ จิ้มมันจะต้องมีน้ำจิ้ม
โมเป็นยังครับลองชิมแบบสดๆเบิ้งกันสดๆสดๆเดี๋ยวลองชิมค่อยไปชิม
มันจะค่อยแซ่บ
กรอบ กรอบแล้วก็นุ่มอ่ะ กรอบนอกนุ่มใน
นอกนุ่มในจ้ะ
เราบริเวณนะ นี่แค่ปอเปียกข้างนอกนี่ลูกค้ามาแล้ว <laughs> นี่เสียงวะ ขอบคุณครับ
จ้าลูกจ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสมพรปากลูก
ครับ ขอบคุณยายสั้นกระดูกเหล็กนะฮะ มีอยู่ครับ บ่เป็นนะครับมี อยู่ไหมมีอยู่มะนาวมีอ่ะ
แล้วไป
โอ้ขอบคุณมากทุกอย่างจะคาดบ่ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวมันจะบ่สมบูรณ์แบบ เป็นร้านดังครับร้านดัง เป็นคุณยายนะกระดูกเหล็กคนหนึ่ง เอาเรามาอุดหนุนได้ครับตลาดนัดไทยลาวยายมันจะขายอยู่หน้าตลาด ของจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็มา อังคารกับศุกร์นะ เขาเรียกว่าลูกออด ก่อนที่จะมาเป็นกบ ซ้ายมือคือเห็ดครับป้าดเห็ด กระดักกระดอเห็ดป้า สวัสดีครับ อุ้ยแม่งเนื้อกินได้บ่นี่
กินได้แมงก็ไข่มันแซ่บ
โอ้ยสาวปากซันคักๆฟังเสียงเว้ากระหูแมงกอกมัน เข้าไปคั่วเนาะ
เอาไปคั่วไปทอด
คั่ว จากผลิตภัณฑ์จากปากซันนะครับ เห็ดนานาพันธุ์นะฮะเห็ดเพิงนะนี่ เห็ดตับเต่าออกลูกข้างหลัง
ไม่กล้า
9 บาท
โอ้รถอย่างแน่นเลยฮะรถอย่างแน่นเลย มอเตอร์ไซค์กะขี่ไกลไปไกลมาฮะ โอเคครับเดี๋ยวเข้ายางเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายนะครับสดชื่นกับฝนโปรยปลายลงมาเราจะเลี้ยวขวาไปเบื้องป่ากันนะครับจากปากซันแน่เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายแล้วก็ว่าสบายดีนะครับ สบายดี สบายดีอันนี้ทายเบิ้งน่าจะเป็นสาวปากซันแม่นบ่ แม่นคักๆสบายดีเด้อมีเห็ดตับเต่านำแล้วก็มีเห็ดเพลาะเห็ดเพลาะนี่เท่าเลยนี่
200
จานละ200เลย <laughs> โอ้ยเจ้านี่สำเนียงคุณได้นี่เนาะสยะแม่นบ่นี่ ล่วงผบางกันวะ โอ้ยปากซันบ่ สาวปากซันก็มีเห็ดนี่ฮะ เห็ดโคนเห็ดตับเต่า โอ้ยังหลายเลย โอ้ยก่อนว่าที่สป.ลาวนะครับจากเมืองปากซันนี่ป่านี้แบบนานาพันธุ์เลยนะฮะ ป่าอย่างเยอะเลย ไปเดี๋ยวเราเก็บภาพให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะฮะ
เห็ดเพิง
เห็ดเพิงครับผม เห็ดเพิงกับป่าปลาแค่
อันนี้ก็เอิ้นไปอย่างนี้
ปรากฏว่าปรากฏ
โอ้ปรากฏมันก็เป็นสีจังสีมันก็เป็นสี
ออม ปรากฏทอง
ปรากฏได้ใหม่ๆแบบนี้นะคะ
ปรากฏไม่ใหม่ปรากฏสด
แม่น
อ๋อถ้ามันสดๆจะเป็นจังสี
แม่นสีแบบนี้เลย
สีจังสีเลยถ้ามันยุ่ด่วนๆมันก็จะเป็นสีขาวไปแล้ว
แม่น
อ๋อปรากฏสีทองปรากฏทองฮะ ถ้ามันไม่ไหม้มันจะเป็นจังสี
แม่มันพาให้นะ
โอ้ระวังเลยครับมันโงยมันโงย เอาโอเค
ขามันไม่งุ้มลงอะขามันหงายขึ้นเลย
เดินเก็บบรรยากาศก่อนนะครับนี่คือ Walking Street อาหารถนนอาหารล้วนๆเลยนะ ถนนอาหารผมว่าถนนอาหารของจริงเลยมีทั้งสำเร็จรูปแล้วก็มีทั้งแบบเอาไปเอาเองโลด อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อวานเรามากินร้านคุณพี่เขาข้าวแกงปากใต้ วันนี้มาขายคนเดียวใช่ไหมฮะเอานะร้านอันใดนะ
ชวนชม
ชวนชมข้าวแกงใต้ โอ้ขายทั้งหน้าร้านหน้าร้านก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิม
เปิดอยู่
ก็ยังมีน้องๆเขาขายนะฮะอันนี้คือเราก็มากระจายสินค้า
ใช่แล้วก็ ตลาด ใช่ตลาดลาว
เพิ่มอีก ก็คือขายใส่ถุงนะใส่ถุงแล้วก็ตักข้าว
ใส่ถุงด้วยราดกล่องด้วย
บอกไว้ก่อนเลยว่าอาหารอร่อยมากโคตรอร่อยเลยครับ ผมว่าผมไปกินในใต้มาผมว่าตรงนี้ยังโอ้โห
<laughs>
รสชาติแบบเหมือนอยู่ใต้เลยครับเหมือนผมอยู่ในจังหวัดตรังไปกินยกจังหวัดตรังมา
เรายก จังหวัดตรังมาไว้อีสาน
ยกจังหวัดตรังมาไว้อีสานเลยนะครับ
<laughs>
โอเคครับลองมาอุดหนุนดูนะครับที่ร้านอยู่ก็อยู่ใน ข้างๆหลังๆธนาคารกสิกรไทยนะฮะ
แล้วก็ป้ายสวนสาธารณะ
ป้ายสวนสาธารณะอ๋อตลาดนัดไทยลาวอยู่ตรงป้ายสวนสาธารณะก็มาอุดหนุนได้ถ้าอยากจะซื้อกลับนะครับ
ครับผม ได้ครับ
ข้าวแกงนะครับสุดยอดเลยข้าวแกงใต้
ข้าวราดแกงปัก
นี้ไม่ผิดหวังนะโอเคครับขอบคุณมากครับเมื่อวานเราก็เจอกันวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะฮะ
<laughs> ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>
น่ากินมากเลยทุกอย่างเลยนะฮะ เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
<laughs> เชิญครับ ไปเดี๋ยวเรา ครับไปก่อนครับ เดี๋ยวเราเดินต่อนะฮะป่านี้ยังอลังการงานสร้างเลยผมรู้ว่าผมจะบรรยายป่ายังไหนยังหลายเลยนี่คือปรากฏนะ ปรากฏจากปากซัน กบจากปากซัน ทุกอย่างนะฮะ ถึกลำเรียงมาขายที่ตลาดแห่งนี้นะฮะอาหารทะเลก็มีเด้อนะครับอยู่ด้าน
เจ๊ต่อไป
ซ้ายฮะเอา กลับแล้วเหรอได้ยังมากนี่
หิ้วของ
บาทอันนี้ก็ได้พูดอ่ะ
เอ๊ะหลังอย่างหู
อันนี้ FC เอาให้อ่ะดิ
ป้าด
อันนี้ยายเอาให้มันขาย
มีคนมี FC แท
อันนี้ก็อุดหนุน
้
อืม
โอ้นี่ยังว่าทางคุณอ่ะ
โอ้บ่ได้มีอย่างแล้ว
มามี
เอาเบิร์ดแล้วเนาะเอาตลาดนัดไทยลาวนะครับ
เมาอันนี้ดิ
ฮะ
เมาอันนี้
เอาไปยังนี่
เมาอันนั้นเลยนี่เห็นดิแม่
เอาจะเอาไปตำมะฮุ่งบ่
เบิ่งเว้าแนวนี้มุมดีมันก็มีโยนบ่เห็นอีแม่เราหาบมากเลยถือซอยเพิ่น
ฮะ โอ้ถือซอย ซื้อบ่ซื้อนี่
เอาขาเข้าสิเมื่อให้ผู้เฒ่าเพิ่น
อ๋อถือซอยผู้เฒ่า <laughs> มาขายอยู่นี่
ให้เพิ่นแบกหนักเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ถือซอยผู้เฒ่า อ๋อโอเคเนาะใหญ่เนอะใหญ่ไหมใหญ่บ่ปาด ตลาดใหญ่นะ
ใหญ่เลยอย่าง
ยังยางบ่สุดเลยกะ เอายังสีก็ให้เพื่อนๆ
สุดไม่ไหนจังหวะก็สุด
วะ
เดี๋ยวบนป้าเด็ก
คือแนวนี้
เอาสิ ฮะ
ชื่นชมน้องปรารถนาเลยแต่บ่าวเอกก็ยังบ่ได้คิดเด้
เป็นยังไง
น้องเห็นอันอีแม่เพิ่นหิ้วหนักไอ้ ไปหิ้วนำแม่เพิ่นน่ะของแท้น้ำใจนี่ น้ำใจอย่างดีเลย
ดีแล้วดีละ ดีละ
เอาลองหิ้วเบิ่งนี่แต่หิ้วอันเดียวนี่ก็ยัง
โอ้หนักเบิ้งแล้วก็หู 5 โลพุ่นละ
พายเซเลยมันบอก เบิ่งว่าอีแม่เพิ่นหิ้วคนเดียวเนี่ยเอา
5 โล ซอยไปเมมาแต่ปักสั้นบ่
อีแม่มาจากอำเภอศรีวิไล
โอ้มาแต่ศรีวิไล
ลองให้ลองหาไปเบิ่งเนี่ย ลูกสิเมื่อได้บาทเนี่ย
หนักนี่เนาะ
เอา
ฮอดเหรอฮอดเฮือนเหรอ เอาละครับลองมา ย่างเล่นเบิ้งนะฮะ ตลาดนัดไทยลาวนะครับอังคารกับวันศุกร์
อีแม่เราหาหมู่เดียวอันบ่ซัวสิฮอดบ่
อ๋อ
เราน้องก็เลยว่าเออ
วังป่าพุ่นแล้ววังป่า
อีไกลบ่แม่
เลยป่าป่า
อ่ะเดี๋ยวลูกไปส่งแกล้งก็ซื้อแกล้งถ่ายคลิปไปซื้อมา
โอเค
เอามานี่
มีมือถือ
ไป
ไป
เดินทางต่อ
โอ้รถคันนี้
ต้องได้แค่200
เอาละครับก็นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวนะครับผมอาจจะย้างบอดสุดนะฮะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าสินค้าเยอะมากเลยนะครับของไซส์ของกินของอยู่เสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวมกันมาไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับตลาดนัดไทยลาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ
เห็นแล้ววะหนูพี่
เอามือนี่พ่อยูทูบเบอร์